นี่ กระเป๋าผ้านะครับรณรงค์รักโลกร้อนไม่ใช้ถุงพลาสติกนะครับนี่เวลาซื้อของเราใช้กระเป๋าผ้าไว้เข้าเซเว่นก็ได้เห็นหน้าพี่อ๋อมด้วย โอเค
มันจะมีสามมันจะมีสามรูปนะคะ
มีสามรูปโอ้โหมีใบ
มันจะมีสาม คือใครได้ก็เลือกคนแรกก็คือสามารถเลือกได้เลย เลือกรูปที่คุณอยากได้นะคะ
โอเคไม่เป็นไรจับเลย ได้รูปไหนก็เหมือนกันครับผมบอกเลย คนต่อไปนะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับ คุณจีเชิญครับ คุณจีเชิญเลยครับ ยี่สิบเอ็ด เอาอันไหนดีล่ะ โอเคครับ ขอบคุณครับ ต่อไป เป็นกระเป๋าผ้านะครับ หมายเลข ห้าสิบแปดครับคุณโยครับเชิญครับ คุณโยนะครับ ยินดีด้วยนะครับโอ้โหได้ของกลับบ้านเต็มเลย โอเค ไปต่อกันเลยไหมครับ หมายเลขหกครับผม ดาวหกครับเชิญครับใช่ไหม หกหกใช่ไหมใช่โอเคครับ ไปไหน กระเป๋าผ้าครับผม ขอบคุณครับเดี๋ยวมีสถานที่เดียวเดี๋ยวเดี๋ยว เราจับกันที่ไหน สลับไปเรื่อยๆครับ ต่อไป เจ็ดสิบเจ็ดพี่น้อยครับ พี่น้อยอ๋ออยู่นี่เองเหรอ อยู่นี่นะครับ ต่อไปนะครับรางวัลเรายังมีอีกเยอะหมายเลข เจ็ดสิบแปดครับทำไม ทำไมจับได้ติดกันเลย นี่ครับ ขอบคุณครับ รางวัลต่อไปหมายเลขยี่สิบสามครับ คุณฝนครับฝนเชิญครับ ทีมงานบอกว่ามาวันนี้ทุกคนก็ได้ของกลับบ้านนะครับขอบคุณนะครับ ยินดีด้วยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ หมายเลขสิบแปดครับ เมย์ครับเมย์มา เมย์ครับขอบคุณนะครับ ยินดีด้วยครับ ต่อไปนะครับหมายเลขห้าสิบเจ็ดครับคุณจิ๋วแจ๋ว จิ๋วแจ๋วเชิญเลยครับ ครับ โอเค